ครับพี่น้องครับกระท่อมริมสระ
เสร็จแล้ว
เป้าหมายก็เพื่อที่จะมานอนเฝ้าสระปลา เฝ้าวัวเฝ้าควายครับพี่น้องครับ ตั้งชื่อว่ากระท่อมนานเท่าไหร่ก็รอ
วะจะไปรออีหยัง
รอน้องงัวน้องควายตัวเนาะ รอเอาน้องควายครับพี่น้องครับ
โอ้เจ้านี่ก็ได้เนาะ
นอนเฝ้าอยู่นี่ลา
หาแต่แนวเนาะ
ครับยายแดงซื้อมาให้ครับไพ่ละยี่สิบห้าบาท
อืม
สี่สิบไพ่พันหนึ่งพอดีครับ
หนึ่งพันบาทเบาๆค่ะยายแดงไปซื้อวันนี้
หนึ่งพันบาทเออหลัง เฉพาะหลังคานี่นี่ครับ แล้วเป็นนักดีไซน์ตัว นักดีไซน์ดีแล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยคือเก่าแล้วพี่น้อง
เฮ็ดก็เฮ็ดไว้เจ้าของอยู่นั่นล่ะ แล้วขางนึงแล้ว นี่ยังอันนี้ก็ปูดปาดปูดปาดอยู่ ฝุ่นคำมากำปลืดอยู่ในห้องใน หนองน้ำ อยู่ริมสระพอดีพอดีเลยจ้า เป็นตะยูของเราอยู่
ครับพี่น้องครับในที่สุดก็เรียบร้อยเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะพี่น้องครับ ท่านประธานกับเมื่อยแล่เลยล่ะ
นั่นงัวเอาคอคอ <laughs> ทำแล้ว คำมาแรงมา
สวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการงานทั้งคอกงัวคอกควาย
ยายแดงเราหิวแห้งค่ะเด้
ครับท่านประธานก็มาดื่มกินตามอัธยาศัย เสร็จแล้วเท่า
นี่หยัง
แนวแนวแก้เมื่อยข่อยอยู่เสร็จแล้ว
กันนี่เด้บ่เห็นหุ่งบ่
โอ้มันเป็นน้ำไหมบ่มี
น้ำตัวนี้แก้วนี่
โอ้ห้ามกินเลยเป็นเด็ดขาดเดียวนี่
อืม แม่น
ช่วงนี้
อืม
มักสี่สิบเจ้าบ่ให้เปียกเลย
อืม
อ่านมุ้ยจักเราไปลอยจักเราไปลอยมาแต่ไส จึงมันกึมแน่แหละครับพี่น้องเมื่อนี่
เราอยู่ใส่กับยาแต่ว่ายายข่อยเห็น
จ้าจ้าแล้วเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมา ในหมู่บ้าน แวะเข้าไปในร้านค้าอยู่ประจำ
กิน
ห้ามเขาว่าเป็นหยัง
ให้เบิ่ง
นี่พี่น้องครับโอ
อื้
ย
มหนึ่งปลาหมึกพี่น้องแซ่บ
เจ๊แดงเฮ็ดสู้กินนะครับพี่น้อง สมกับท่านประธานเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยครับนี่
แซ่บปะ มา
ครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ข่อยบ่ย่างข่อยนึ่งเอา
คือ
อืม นึ่งเอาจังสิยำง่าย
แม่นตัว ผาเมื่อไหร่ก็ได้นั่งกินน่ะไปเป็นมือกล้องให้
ลูกไผ่
ปาด
<laughs> ลูกไผ่เป็นมือกล้อง
อยู่ไป อยู่ไปอยู่มากกับเถ่าไปเรื่อยเนาะคนเนาะ
รู้มากินไหม
มีหอดลูกไผ่มีหอดลูกเขยมีหอดหลานเนาะเจ้าก็ได้ป้า
มาเท่าตาเจ้านั่นละเท่าตาข่อยนี่ละ
วิว โอ้ว่านกินอยู่คูสาเนาะมีหอดไซ
อืม ใส่เอาไว้ให้ดักเงิน
ร้านไอ้วุชโล
ร้านไอ้กุจโลจ้า
เพีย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 
บ่เผ็ดดอกเท่า เท่า
เอาพี่น้องครับกับพ่อหอมปากหอมคอเนาะ ครับมื้อนี้บรรยากาศ จากตอนกลางวันที่ไปทำกระท่อม
งั้น
แล้วก็มาถึงค่ำคืน ดื่มกินได้ตามอิสระ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณครับ